วันเสาร์ที่ 14 มีนาคม ปี 2563 ศึกจ้าวมวยไทย คู่ที่ 1 ฝ่ายแดง แสนเชิงน้อยศิษย์นายกสัญญา เป็นมวยมาเสริมแทนจังหวะฝีมือดี เข้าในเหนียวแน่นได้เปรียบน้ำหนักรูปร่าง ตัวใหญ่กว่าบทเบียดไปแล้วน่าจะพลิกชนะได้ ฝ่ายน้ำเงิน มหาเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เป็นมวยจังหวะฝีมือ อาวุธหลากหลายครบเครื่อง มัดหนักศอกแรงรูปร่างเสียเปรียบบทเบียดไปแล้วมียุบมีย่น คู่ที่สองฝ่ายแดงก้องไกลเอนนี่มวยไทย เป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรง เตะซ้ายต่อยซ้าย ต้นต้นอันตรายลุ้นนับน็อกหัวจิตหัวใจดีท้อละหดกว่าจะชนะ ฝ่ายน้ำเงิน ปราบศึกสีโอปอ เป็นมวยสูงยาวจังหวะฝีมือดี เตะขวาเข่าในเดินปล้ำการผ่านมวยเป็นรอง อาวุธหนักแรงเป็นรองบทเบียดไปแล้วสู้ไม่ได้ คู่ที่สามฝ่ายแดง เพชรลำพูน แดงเขาสาย เป็นมวยจังหวะฝีมือดี เข้าในเหนียวแน่น แข็งแกร่งแข็งแรง การฟิตซ้อมดีกว่าทรหดกว่าจะแพ้ ฝ่ายน้ำเงิน โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ เป็นมวยบราซิลมาเสริมแทนได้เปรียบรูปร่าง ตัวใหญ่เตะต่อยดีเข่าในเหนียว อาวุธหนักแรง คู่ที่สี่ฝ่ายแดง ดอนศักดิ์ศักดิ์วินัย เป็นมวยจังหวะฝีมือดี อาวุธหนักแรงครบเครื่อง หลากหลายเข่าในดี มีหมัดหนักแรงการฟิตซ้อมดีกว่าจะชนะ ฝ่ายน้ำเงิน เพชรนาย่า นาย่าปาร์ควิว เป็นมวยมาเสริมแทนจังหวะฝีมือดี เข้าในดีการฟิตซ้อมเป็นรอง บทเบียดเสียดสีสู้ไม่ได้ อันดับมวยน่าเล่น ก้องไกลเอนนี่มวยไทย 5 ดาว ดอนศักดิ์ศักดิ์วินัย 4 ดาว โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ 3 ดาว อันดับมวยรองน่าเล่น แสนเชิงน้อยศิษย์นายกสัญญา 3 ดาว สำหรับวันนี้ขอจบการวิเคราะห์เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจมวยฮอท .com